ดูดิดูที่มันโอเค
เห็นป่ะเฮ้ยเห็นป่ะเฮ้ย รถใครคะแนนรถใครคะแนน เชี่ยวเชี่ยว
สวัสดีครับ กิมได้ยินเสียงผมปะ กิม สวัสดีครับสวัสดีครับใครได้ยินเสียงนะ ชัดไหมครับ ขอเลขหนึ่งหน่อยใครได้ยินเสียงน้าไหมฮะ ชัดๆขอเลขหนึ่งหน่อย ได้ยินไหมครับ FC สงขลานี่ภูเก็ตครับ สุดปอก โคตรหล่อเลยเดี๋ยวนะจะบอกให้ว่าเป็นล้อตัวไหนนะ ใครได้ยินเสียงน้าบ้างครับ ได้ยินไหมครับ ใครได้ยินเสียงน้าบ้าง ได้ยินไหมครับได้ยินเสียงน้าไหมครับ กำลัง test เสียงโอเคได้ยินครับขอบพระคุณมากครับก็ สุดปอกกับอีกหนึ่งลำนะครับ ออกมา รู้สึกว่าจะออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับเป็น FC ภูเก็ตนะออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เพิ่งถึงนะ ก็โทรหาน้าว่าวันนี้เปิดร้านไหมเปิดครับนี่ครับ มันเป็นอะไรที่ขอบคุณมากครับได้ยินครับมันเป็นอะไรที่ลงตัวครับคือจริงๆแล้วน้องเขา request มาคือเคยทักเข้ามาหาน้านะครับว่าชอบล้อตัวนี้ ล้อตัวนี้มันเป็นล้ออะไร น่าจะเป็นตัว SPP นะครับ ตัวนี้สาย clean ก็เรียกลายไกอาหรืออะไรสักอย่างเลยครับ ก็เป็น step นะครับ ตัวนี้ก็เป็นล้อ SPP นะครับก็น่าจะเป็นหน้า 9 หลัง 10หน้า 9 หลัง 10 นะครับ แต่ลูกค้าต้องการ 5 นิ้วสอดล้อหน้านะครับล้อหลัง 3 นิ้วสอดบอกงั้นนะก็เลยจัดสุดปอกไป สุดปอกหน้า 2 หลัง 5 ครับหน้า 2 นิ้วหลัง 5 นิ้วครับ แม่งหล่อว่ะ หล่อเลยก็เป็น step หน้า 2 นิ้วหลัง 5 นิ้วนะครับสาย clean จริงๆแล้วที่เราเคยเห็นก็คือน่าจะเป็นพวก TECERE อะไรมากมายนะครับแต่ลำนี้มันมา clean ครับ มันมา clean เลยจัดสั้น1ช็อตครับ สวยครับ ลงตัวครับ ลงตัว ครับผม ลงตัวมากเลยก็ เป็นหน้า2นิ้วหลัง5นิ้วครับแต่ทางหน้านะครับนะก็เปลี่ยนโช้คเป็นตัววินเนอร์นะครับ อีส้มสมหวังส่วนด้านหลังนะก็ ดัดแหนบนะครับดัด2นิ้วรอง3นิ้วก็เป็น หลัง5นิ้วนะครับตัวนี้ครับ ครับผมก็ ส่วนในด้านหน้าครับก็จัดไป1บานครับฝากระโปรง F1 F1 มอนซ่านะครับนี่ครับเด่นๆไปเลยกลับแน่นอนครับเห็นน้องเขาบอกว่าจะไป หาพี่เอนะครับไป รู้สึกว่าจะไปแก้วาล์วด้วยนะโอ้โหแม่งเด็ดจริงว่ะ จะไปแก้วาล์วรอเลยอ่ะสงสัยลำนี้จะมาแรงแน่นะครับใคร FC อยู่ที่ภูเก็ตก็ ลองไปติดตามมาได้นะครับ นี่ครับ เป็นหน้า3หลัง5ครับหน้าเชิดนิดๆครับ หน้าเชิดนิดๆหล่อครับหล่อหล่อมากครับ นี่ครับก็ เติมฝา F1 แล้วก็โลโก้นะครับส่วนโลโก้ก็เป็นของไอรอนบาร์นะครับนะก็เป็นแล้วก็ ป้ายทะเบียนของไอรอนบาร์นะครับ ส่วนที่เด็ดๆเลยก็น่าจะเป็นตัว ตัวนี้เลยครับ ดิฟฟี่ครับก็ใส่ดิฟฟี่ใส่ ZD มาทีเดียวต้องเอาให้คุ้มน้องมันว่างั้นนะครับ นี่ครับ FC ลพบุรีด้วยนะครับ ครับผมก็ สวยสวยครับ โดยรวมๆแล้วนะชอบครับ ชอบครับชอบเลย คลีนสวยมากเลยครับ นี่ครับ ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกัน จะแนวไหนก็ได้ครับจะทรงไหนก็ได้จะล้อลายอะไรก็ได้ครับ นะลืมไปนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็น่าจะเป็นยางคิงนะครับ หน้า265หลัง315นะครับ ครับผมก็ ล้นไม่เยอะครับ ประมาณนี้ครับ คือจริงๆล้อตัวนี้มันเป็นล้อ9ครึ่งเอ้ย9นิ้ว หน้า9นิ้วหลัง10นิ้วนะครับนี่ครับล้นกำลังสวยครับ ครับผม FC เพชรบุรีด้วยนะครับนี่ครับ สวยมากครับ คลีนแล้วมันคลีนแล้วมันสะอาดตาครับ มันสะอาดตาครับ สวัสดีครับสวัสดีตั้มลพบุรีด้วยนะครับ นี่ครับ น่าชอบทุกตัว <laughs> ใช่ครับพี่วิชัยผมชอบทุกตัวครับ อันนี้มันก็มาแปลกแหวกแนวอยู่หนึ่งคัน เป็นแนวนี้ครับก็ โชคหน้าหลังน่าจะอยู่ประมาณ 14,500 นะครับ 14,500 โชคหน้า 7,000 โชคหลัง 7,500 ครับ ตัวนี้คือน้าเลือกใช้ล้อหลัง เป็นโช้ค Profender นะครับ Profender จบสุดครับส่วนในด้านหน้าก็เป็น Winner ครับ Winner นี่ก็สั่งตามใจได้เลยครับจะโหลดเพราะว่ามันเป็นปิ้นโหลดอยู่แล้วครับ1 2 3 4นะฮะ นี่ครับ FC มุกดาหารด้วยนะครับก็นี่เลยนะครับก็เป็น หน้า3นิ้วหลัง5นิ้วครับ สเต็ปนี้นะฮะ ยางหน้า265 35 18ยางหลัง315 30 18นะครับเป็นคิงนะครับ ใครต้องการทรงนี้ก็ มาถึงหน้าร้านนะปุ๊บเอา35เอา25สั่งได้เลยครับ Profender หน้าหลังอยู่ 17,500 ครับ ครับผมก็ เอามาฝากให้ชมกันนะครับเห็นว่า น้องจะไปหาพี่เอนะครับไปแก้วาล์ว ไปแก้วาล์วรอเลย ครับผมขอบคุณมากครับ นี่ครับฝากด้วยนะครับ ไม่แบกครับ เดี๋ยวนะจะบอกให้นิดนึงนะครับถ้าเป็นรถตัวเตี้ยโหลดเท่าไหร่ล้อหน้าก็ไม่แบกครับไออย่างตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีแบะเลยครับตรงเหนียวเลยครับ แต่ถ้าเป็นรถตัวสูง ยังไงก็แบะครับนิ้วเดียวก็แบะนะ FC บางพีด้วยนะครับครับผมก็รวมๆนะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับวันนี้บรรยากาศดีฝากเพื่อนๆด้วยนะครับก็ นู่นเลยทั้งหลังเห็นกันนะ เสร็จแล้วครับมุงหลังคาเรียบร้อยแล้ว มุงหลังคาเรียบร้อยแล้วฮะรองรับยีราฟ รองรับฝูงยีราฟนะครับ แบบแน่นๆเลยนะครับ อะแดปเตอร์4ตัว 3,000 นะครับอะแดปเตอร์4ตัว 3,000 ไม่ตัดครับ มีอยู่ลำหนึ่งนู้นนะครับตรงนู้นนะไททันนะครับก็มีปัญหาเรื่องไปโหลดแล้วก็ตัดสปริงมานะครับการโหลดรถนะไม่แนะนำให้ตัดสปริงนะครับ รถนะโหลดกี่นิ้วครับรถนะน่าจะโหลดหน้า2หลัง4นะครับหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับลำนี้นะครับ ก็เป็นสเต็ปยีราฟครับง่ายๆเลยครับ หน้า2หลัง4ครับผมก็ เอามาให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันกับ2020นะฮะ จะเป็นแนวเตี้ย จะเป็นแนวสูง จะเป็น standard จะเป็นแคะนะรับจบหมดนะครับนี่เลยครับ จริงๆนะ2020นะว่า ฝากระโปรงบานเดียว เบาะรถน้านะซื้อมาแสนต้นๆครับประมาณ100,000นะครับ110,000 110,000นิดๆนะครับเบาะรถน้า ครับผมKM5 ซอฟก็น่าอยู่ประมาณนั้นครับ คันนี้ไม่แพงครับคันนี้ก็ประมาณ 40,000 ปลายๆเพราะว่าโดนโช้ค4ต้นโดนโช้คโดนไร4ต้นนะครับ ครับผม เอามาให้ชมกันนะครับ นี่นะครับ ทรงด้านหลังนะครับเดี๋ยวนะให้ดูนะครับ ส่วนซุ้มด้านหลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็ ประมาณนี้ครับ ทางหน้านี่ก็คือ ลูกค้าชอบแบบหน้าเชิดนิดๆนะครับ ได้ครับยังไงเดี๋ยวโทรมาหานะครับหน้าเชิดอีกนิด ส่วนด้านหลังลูกค้า อยากได้ประมาณ3นิ้วสอดครับตามใจเลยครับนี่ครับ ครับผม SUV ยางดีติ SUV งานเทพยางดีติ 32,000 นะจัดให้ครับ32,000ครับผมก็ ส่วนลำนี้นะครับวีโก้ก็กำลัง ย้าย ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของน้านะครับ KM5 นะครับ ตัวนี้ก็กำลังมาแรงครับ420 SD นะครับราคาไม่แพง เซตนี้อยู่ 30,000 บาทไม่น่าเกินครับ นี่ครับ โอเคครับพี่หนุ่มพี่หน่วยโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับพรุ่งนี้ มีเมโทรมาจัดเต็มอีกแล้วครับพรุ่งนี้เมโทรนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับผมวันนี้นะขอแค่นี้นะครับก็ เป็นสเต็ป ตัวเตี้ยนะครับสเต็ปตัวเตี้ยก็ ฝาก ดูกันด้วยครับวัยรุ่น สเต็ปไหนก็เข้ามาถึงร้านก็สั่งได้เลยครับ โอเคนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ